ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข229พี่น้อง ช่วง อำเภอโคกโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดขอนแก่นไปอำเภอแก้งคร้อ ไปช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ครับชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิต โคกโพธิ์ชัยแก้งคร้อประมาณ21 22กิโลพี่น้อง22กิโลฮอดชัยภูมิก็50กิโล50กิโลถ้าไปเมืองเลยก็200กิโลนะครับ ประมาณ208โล210โลประมาณนี้ ครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนสี่เลนนะครับสี่เลน ที่เขาสร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยหมดซุอย่างแล้วพี่น้อง 100%นะครับ 100%แล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ดีที่สุดเลยล่ะ ใช้คำว่าที่สุดนะครับเนี่ย ถนนก็ดี วิวทิวทัศน์ข้างหน้าก็ดี ผู้ใดสิไปกรุงเทพกรุงไทยหรือมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก็ใช้เส้นนี้ได้นะครับ ไปกรุงเทพก็ จากบ้านจายจากโคกโพธิ์ชัย ไปแก้งคร้อแก้งคร้อชัยภูมิ จัตุรัส ด่านขุนทดสีคิ้วขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 ไป ชลบุรีไประยองก็คือกันนะครับไปฮอดสีคิ้วแล้ว ออกทางวงแหวนนะครับ วงแหวนรอบนอก แหวนที่2หรือที่3นะครับออกไปถนนสาย304ไปปักธงชัยไป กบินทร์บุรี สะดวกสบายนะครับ ทางสี่เลนตลอด นะครับจากนี้ไป ซุมื้อนี้ถือว่าการเดินทางเนี่ยมัน เป็นเรื่องง่ายๆแล้วพี่น้อง เพราะเขาสร้างถนนหนทางให้ ฮอดกันถึงกันเกือบเบิดซุหม้องแล้วนะครับภาคอีสาน มีบางหม่องที่บ่ดีแน่ก็คือช่วงปรับปรุง ครับช่วงปรับปรุงช่วง ซ่อมบำรุงแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นดี เนี่ย วิวดีบรรยากาศดี ครับพุ่นเดี๋ยวไปเห็นภูเขา สวยงามนะครับสวยงาม แต่มาขี่รถกินลมชมวิวซื้อคุ้มค่าพี่น้องเส้นนี้ ขาไปขากลับนั่นแหละครับเดี๋ยวเห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามหมด หัวมือเฮานี่กับภูเขา ตรงไปกับภูเขา ถนนก็ดี วิวก็ดี หายากพี่น้องเนาะ แถวบ้านทรัพย์สมบูรณ์ สมัยแต่ก่อนเป็นทางเปลี่ยวๆพี่น้องเอ้ยเส้นนี้ แล่นนะครับมาขึ้นนี่ลำบาก ยางแตกยางหัวมานี่ มื้อแต่ผู้สิมาควักข้างพี่น้องแถวนี้แต่ก่อนพ.ศ. 20กว่า30เนาะครับ อันตราย ซุมื้อนี้ดีหลายถนนหนทาง กว้างขวาง สะดวกสบาย คนร้ายอ้ายขโมยก็บ่คือสมัยก่อนนะครับ บ่มี เบิ่งเอาโลดวิวสวยงามพี่น้องเอ้ย สวยมากๆ เพิ่นวิวหลักล้านจังซี่นะครับ ช่องสามหมอเนี่ยก็สิมีด่านนะครับ มีโรงพัก มีด่านนะครับ ด่าน เอิ้นด่านภาคนะครับ ภาค จากภาค 4 สิลงไปภาค 3 มีด่านนะครับ ด่านนี่ด่านตรวจสารเสพติดนะครับ ส่วนมากวัยรุ่นทั้งหลายแหล่ก็สิมาเจมนะครับ มาเจมอยู่ด่านนี้ทั้งนั้น เอาเงินเอาทองมาถิ่มด่านนี้กัน ฮอดแล้วพี่น้อง ช่องสามหมอ ระยะทางมาถึง ฮอดแก้งคร้อ 20 กว่าโล ฮอดนี่บ่ถึง 20 นะครับ ประมาณ 18 19 โล ฮอดแล้ว ทางดีๆ แล่นคราวเดียว ใช้เวลาบ่ถึง 10 นาที ตรงไปชัยภูมิ เลี้ยวขวาก็ไปชุมแพ แก้งคร้อ ภูเขียว เมืองเลย นี่คือช่องสามหมอนะครับ ช่องสามหมอ ทางดีนะครับ ทางดี เนี่ยว่าบรรจบกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 นะครับ 201 เส้นที่ไปเมืองเลย เส้นที่ไปชัยภูมิเนี่ยพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ